ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ พบประวัติการแสดงจากนางเอกที่พี่น้องให้ความเมตตา วิรดาวงศ์เทวันเสียงปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจครับ พร้อมด้วย
ขอบคุณ
แอมระดาวงศ์เทวัน
ผู้ชมใจดี มากันหลายที่เพราะคืนนี้มีนัด อย่าลืมบ้านวงเทวันโปรดติดตามกันทั้งงานบ้านงานวัด ปรับเปลี่ยนกันทุกปี เครื่องแสงไฟสีก็ดูดีฟังชัด ทีมงานเรามามากมาย มาชมที่ไร ก็ถูกใจ ชะมัด ขอให้ผู้ชมร่ำรวยหากใครซื้อหวยก็ขอให้รวยทางลัด เงินทองมากองพนานการงานเจริญการเงินสะพัด ให้มีบ้านหลังโต ใหญ่เท่าคอนโด แมคโครโลตัส ขอบคุณแฟนๆในครั้ง ปรบมือดังๆให้ดูได้ฟัง ชัดๆ
บทบาทการแสดงจากวิรดาวงศ์เทวันครับ
ฉันเองชื่อว่าอุสา อุสาเนี่ยนะเป็นหมออยู่สิงห์บุรี ตอนนี้อุสานะมีแฟนแล้ว แฟนอุสานะพี่ทำไมเสียอย่างเดียวเลยดีทุกอย่างเลยหล่อก็หล่อก็พอมีตังค์ด้วยนะแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลยแล้วเขาติดอะไรเหรอฮะเมา โถ พี่แดนมันเมาเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยป่านนี้มันไปเมาอยู่ข้างอนุสาวรีย์แล้วมั้งเดี๋ยวก็มา แน่ใจนะแน่ใจ
แม่หญิงที่อยู่กับตา เห็นงานแล้วก็คลา
นี่ไง ตัวยังไม่ถึงเลยเสียงมาก่อนเลยเสียงออกจะหวานขนาดตับข้าวเลยนะ
รวมแรงกันหลายพร้อมใจสี
โอ้โห
รวมแรง
น่ารักขนาดนี้ เจอหน้านี่ต้องลำต้อนไว้ก่อนเลยนะ
แม่นางดงเอ่ยตามเชยก็แห่ระหง สองมือเจ้าที่กระดกงามเป็นวงชดช้อย
ผลักเบาๆเดี๋ยวกลิ้งไก่ด้วย
ตามเชยก็แห่ระหงสองแขนเจ้าโอบกระดงงามเป็นวงชดช้อยฝัดเอ่ยฝัดข้าวเป็นสาวมาช่วยกันฝัด
เบาๆ
พระพายก็เริ่มช่วยพัดละอองข้าวปัดปลิวไป ฝัดเอ่ยฝัดข้าว
เอามีเหล้าอีก
สาวมาช่วยกันฝัด
โอ้โห พี่แจ๊ดนะ
พระพายก็เริ่มโชยพัด
ไม่น่ามีแฟนเป็นหมอได้เลยพี่อะ
ละอองข้าวปัดปลิวไป
เยี่ยมสุริยาย้อนแสง ดวงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาพบที่ตามสัญญา
บ้านเหนือเขาเล่นรำวง แสะวงสนุกเฮฮา หนุ่มๆเขาผัดหน้าขาวสาวๆยักคิ้วเดี่ยวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง เสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องทิ้งน้องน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 ้องตีแต่มาแลเล่นต่อยตีต่อยมาแลเล่นแต่ ปะทีละแม่ทอนทอนทอนปะทีละแม่ทอนทอนเสียงกลอง
เอวพี่รักเยอะไปป่ะเนี่ย
เย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
เบิ่งไปทางทิศใต้
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ผู้ใดเดินมากันละว่า เสียงยำใบไม้ก็นึกว่าอายมา ที่แท้ก็ควายสิคะบ่ใจเมีย ของเฮา
เล่นแตรเขาอู้กันจริง เล่นยิงตวัดถึงหู เขาบอกให้ผัดหน้าไว้แล้วจะรับเขาไปนั่งดูไปลงเสน่ห์ลิเกโรงไหนไปลงเสน่ห์ลิเกโรงไหน
เอาชี้เลยนี่ถ่ายไว้ด้วย
เสน่ห์นางเอกที่ไหน ไปลงเสน่ห์นักร้องที่ไหน ทิ้งน้องน้อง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 ตีแต่มาแลเล่นต้อยตีต่อยมาแลเล่นแต่ ปากทีละแม่ทนทนทนปากทีละแม่ทนทนเสียงกลองโยนย้ำใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเชิดเชิด
เบิ่งไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินมากันละว่า
เชิด
เสียงยำใบไม้ก็นึกว่าอายมา ที่แท้ก็ควายสีขาบ่ใจพี่ยาของเขา
นั่นแหละเขาอู้กันจริง
ฉันเหนื่อยกับท่ารำพี่หนู
เขาคิดว่าเขาน่ารักนะมั้งแต่งตัวไว้แล้วจะรับเอาไปนั่งดูไปลงเสน่ห์พระเอกลงใน
ไปลงเสน่ห์พระเอกลงใน
ไปลงเสน่ห์นางเอกร้องไห้
ไปลงเสน่ห์นางเอกลงใน
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้อง
โอ้พี่
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตีแต่มาแล่แล่นน้อยตีต่อยมาแล่แล่นแปร ปะทีละแม่ทุนทนทนปะทีละแม่ละทุนทนเสียงของโยนยังใจ
เหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
ท่อนนี้ท่อนนี้เอาเยอะๆเอาท่อนนี้เยอะๆท่อนนี้เยอะ
ยังห่วงเล่าอีก
คอแห้งคอแห้ง
ๆท่อนนี้เยอะๆท่อนนี้เยอะๆ
เสียง
นี่กูมาดู
หวานกลอง โยนยาวใจ
หวานเจี๊ยบ
นี่กูมาดูอะไรอยู่เนี่ย
นี่พี่
เห ตุไฉ
กินจินตลาเข้าไปวะ
น น้องจึง บ่มา
ชื่อชมครับรักย่อมเข้าใจในรักแต่หารู้ไหมว่ามีผู้ใหญ่กีดกัน
แม่
กำลังจะทำอะไร
อุตส่าห์ไหว้จ้ะแม่
ไอ้แดง กูบอกกับมึงกี่ครั้งกี่หนแล้ว
เด็กมันรักกันแม่
ไม่ต้องมาพูด
โอเคครับ
ไม่ได้ถาม ห้ามพูด ทำไม คนอย่างมึงไอ้แดง ไม่ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง
แม่
ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเอง และดูซะด้วยว่าทุกวันเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกของคุณหญิงรื่น แต่นิสัยใจคอ เกกมะเรกเกเร ไม่สมควรจะมาคู่ควรกับลูกสาวของฉัน
แม่พูดกับพี่แดนดีๆก็ได้จ้ะสงสารเขานะแม่
แม่บอกกับลูกแล้วใช่ไหม ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ไอ้แดง กูขอยื่นคำขาด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คนอย่างมึง ไอ้คนสันดานไพร่สถุนสกุลเก่า
แม่
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับลูกกูอีก ฟังใส่กะโหลกเอาไว้ด้วย ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า ลูกสาวของกู กำลังจะแต่งงานกับคุณพระเดชกฤษดา
แม่
แต่งงานกับพระเดช
เป็นพระเอก
แม่ แม่
และไอ้แดงล่ะ
พี่แดง
หมอ
พี่แดง
การแสดงจากน้องเอพรพิรมวงศ์เทวันครับ
แม่
ชีวิตมึงนี่เป็นอะไรใหญ่เลยเว้ยแดง
ยิ่งดึกยิ่งยุ่งกว่าชีวิต
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าแดนไปยิ่งนัก
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา เป็นน้ำฝน
เรียกอีฝนอีกแล้ว
อยากรู้นะฟ้าที่เบื้อง บน
กลัวเดี๋ยวท่วมจนได้
ต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสาร คนอย่างฉันถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวงเขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ ออกมา ให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจ ไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะเธอ ไม่อยากเจอหน้า เธออีกเลย
ไอ้แดนตัดเพลงไปเยอะเลยนะไอ้แดน
เสียใจทางบ้านก็พอ